Five, four, three, two, one.
ผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรที่มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แยกตามยุทธศาสตร์การพัฒนาประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สำนักช่างฝ่ายก่อสร้างและซ่อมบำรุงโครงการสิ้นฝนถนนสวยเกตปรับผิวทางถนนลูกรังประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขตอำเภอทรายทองวัฒนารวมระยะทางทั้งหมด เก้าสิบจุดสามสิบ กิโลเมตรปรับเกตได้ หกสิบ กิโลเมตรดังนี้ เทศบาลตำบลทุ่งทรายสายทางทั้งหมด สามสิบ กิโลเมตรดำเนินการแล้วเสร็จ องค์การบริหารส่วนตำบลถาวรวัฒนาสายทางทั้งหมด สามสิบ กิโลเมตรดำเนินการแล้วเสร็จ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทองสายทางทั้งหมด สามสิบจุดสามหก กิโลเมตรดำเนินการแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดำเนินงานตามโครงการฟื้นฟูพัฒนาถนนแหล่งน้ำแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรภัยแล้งอุทกภัย วาตภัยและภัยธรรมชาติต่างๆประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้งานฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำจำนวน แปด แห่งในเขตพื้นที่ตำบลวังชะพลูอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร สิบ จุดปริมาณงานทั้งหมด สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เมตรดำเนินการแล้วเสร็จดังต่อไปนี้ จุดที่หนึ่งหมู่ที่สองบ้านห้วยแก้วสามัคคีบริเวณแก้มลิง จุดที่สองหมู่ที่สองบ้านห้วยแก้วสามัคคีบริเวณสระหลวงจุดที่สามหมู่ที่ห้าบ้านวังน้ำซึมบริเวณคลองงอแงจุดที่สี่หมู่ที่หกบ้านไร่ดอนแตงบริเวณคลองหลังดงกศน จุดที่ห้าหมู่ที่หกบ้านไร่ดอนแตงบริเวณแก้มลิงคลองดงจุดที่หกหมู่ที่เจ็ดบ้านวังตะช่วยบริเวณสระเก็บน้ำบ้านวังตะช่วย จุดที่เจ็ดหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านวังน้ำวนบริเวณแก้มลิงบ้านวังน้ำวนจุดที่แปดหมู่ที่สิบห้าบ้านหนองนาบริเวณหลังบ้านนางสวรรค์จุดที่เก้าหมู่ที่สิบแปดบ้านเนินสำราญบริเวณสระข้างป้อมตำรวจและจุดที่สิบหมู่ที่ยี่สิบบ้านเนินมะปรางบริเวณคลองเนินมะปราง บริเวณหมู่ที่เจ็ดบ้านบ่อกระบากหมู่ที่สิบเจ็ดบ้านบ่อกระบากใหม่ตำบลบ่อถ้ำอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรปริมาณงานทั้งหมด สองพันแปดร้อย เมตรดำเนินการแล้วเสร็จดังต่อไปนี้จุดที่หนึ่งหมู่ที่สิบเจ็ดบ้านบ่อกระบากใหม่จุดที่สองหมู่ที่เจ็ดบ้านบ่อกระบาก ขุดลอกคลองสาธารณะบ้านเขาน้ำเพชรหมู่ที่หกกลุ่มหนองตาช้างของแม่ลายจังหวัดกำแพงเพชรปริมาณงานทั้งหมดหกร้อยเมตรดำเนินการแล้วเสร็จ ฝ่ายทางหลวงชนบทดำเนินการโครงการซ่อมแซมปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตงบประมาณดำเนินงานข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และข้อบัญญัติงบประมาณเพิ่มเติมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อยู่ระหว่างดำเนินการดังนี้บ้านชัยเคืองถึงบ้านบึงบ้านตำบลระหารอำเภอบึงสามัคคีสายทางทั้งหมด สองจุดหก กิโลเมตรแบ่งเป็นสองช่วงดำเนินงานช่วงที่หนึ่งระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งจุดสองศูนย์ กิโลเมตร ช่วงที่สองระยะทางทั้งสิ้น ศูนย์จุดเก้าหก กิโลเมตร ถนนสายกพทหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สามแปดบ้านสหกรณ์บ้านหมอเสือดุตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองกำแพงเพชรสายทางทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โครงการซ่อมแซมปรับปรุงถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีตงบประมาณในการดำเนินงานด้านงบกลางสาธารณภัยที่อยู่ระหว่างดำเนินงานดังต่อไปนี้ ถนนสายกพทหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สองหกบ้านโค้งไผ่บ้านโรงสูบตำบลโค้งไผ่อำเภอขานุวรลักษบุรีสายทางทั้งหมด ศูนย์จุดแปดสามศูนย์ กิโลเมตร และสายทางกพทหนึ่งขีดศูนย์ศูนย์สามแปดบ้านสหกรณ์บ้านมอเสือดุตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองกำแพงเพชรสายทางทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ดสองศูนย์ กิโลเมตร กองพัฒนาชนบท กองพัฒนาชนบทได้ดำเนินการเลี่ยงรัฐให้ผู้รับจ้างเข้าดำเนินการโครงการโครงสร้างพื้นฐานงบประมาณข้อบัญญัติและจ่ายขาดเงินสะสมประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ติดตามโครงการขุดลอกคลองลำคลองลานพร้อมดาดคอนกรีตตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานงบประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชุมชนเผ่าม้งคลองลานในด้านการระบายน้ำท่วมและการพังทลายของดินริมตลิ่ง กองพัฒนาชนบทและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรพบปะกับประชาชนเพื่อดำเนินการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนในการใช้เส้นทางโดยเฉพาะจุดบริเวณที่ข้ามคลองซึ่งกองพัฒนาชนบทได้รับนโยบายจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรโดยมอบให้ฝ่ายสำรวจดำเนินการ สำรวจออกแบบเป็นโครงการก่อสร้างท่อลอดเหลี่ยมคอสลขนาด สามคูณสามคูณหก เมตร ชนิด สาม ช่องทาง ซึ่งงบประมาณค่าใช้จ่ายโดยรวมประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท คาดว่าประชาชนในพื้นที่จะได้รับความสะดวกในการใช้เส้นทางมากขึ้น ติดตามโครงการจ้างเหมาขุดลอกคลองหมู่ที่ แปด ตำบลบึงทับแรด อำเภอลานกระบือ งบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ผลการดำเนินโครงการคืบหน้ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจรับมอบงานโครงการจ้างเหมาก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง ความยาว ห้าร้อยยี่สิบ เมตร งบประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ตรวจรับมอบงานแล้วเสร็จ โครงการก่อสร้างถนนลาดยาง ผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต หมู่ที่ สอง ตำบลหนองทอง อำเภอไทรงาม ถนนกว้าง หก เมตร ยาว ห้า เมตร งบประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น บาท ตรวจรับมอบงานแล้วเสร็จ โครงการก่อสร้างถนนคอสลหมู่ที่ สี่ ตำบลหนองหัววัว เชื่อมเขต ตำบลห้วยยั้ง อำเภอพรานกระต่าย ผิวจราจรกว้าง หก เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ยาว สองร้อยสามสิบเจ็ด เมตร และฝ่ายสาธารณูปโภค ดำเนินการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าภายในบริเวณสถานที่ท่องเที่ยว ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ภายในและภายนอก บริเวณอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร บริเวณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และจัดสถานที่สำหรับงานประเพณี สารทไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมด้านการศึกษา กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ร่วมกับกองคลัง ดำเนินการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนให้กับหน่วยงานด้านการศึกษาของจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มเติม จำนวน หกสิบหก โครงการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สนับสนุนงบประมาณ จัดกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด มุ่งมั่นยกระดับการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ลดความเหลื่อมล้ำ เด็กทุกคนต้องได้รับความรู้ทั่วถึง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่หอประชุมวัชระนารีโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร จัดให้มีพิธีเปิดโครงการศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายสุนทรรัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงานมีนายวันชัยเกิดมีโพธผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวรายงาน โครงการศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยในปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก นี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ภายใต้คำขวัญ วิชาการก้าวหน้า หัตถกรรมก้าวไกล คุณธรรมนำใจพาเด็กไทยสู่สากล มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการทำงานอย่างเป็นระบบ และพัฒนาการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้าน โดยส่งเสริมและพัฒนาการศึกษา และเสริมสร้างศักยภาพคน จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้การบริหารงานของนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้ให้นโยบายด้านการบริหารการศึกษาไว้ว่า เด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาที่เท่าเทียม ลดการเหลื่อมล้ำ จึงได้เดินหน้าสนับสนุนด้านการศึกษาภายในจังหวัดกำแพงเพชรมาโดยตลอด เช่นเดียวกัน ในการจัดโครงการครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้ออกติดตามและประเมินผล การดำเนินโครงการเงินอุดหนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบขั้นตอน การดำเนินงานระเบียบเบิกจ่าย ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง และให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ จนกระทั่งบรรลุตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมด้านการกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จัดโครงการวอลเลย์บอล อบจ.กำแพงเพชรคัพ ครั้งที่ สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงยิมเนเซียมหนึ่ง สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ส่งเสริมด้านวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณี สนับสนุนงานประเพณีสารทไทย กล้วยไข่และของดีเมืองกำแพง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมสนับสนุนงบประมาณ สอง ล้านบาท โดยวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ พิพิธภัณฑสถานจังหวัดกำแพงเพชร เฉลิมพระเกียรติ พิพิธภัณฑ์เรือนไทย นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมแถลงข่าวงานประเพณีสารทไทย กล้วยไข่ และของดีเมืองกำแพง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธาน ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต จัดกิจกรรมหนทางสู่การเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุข วันที่ สี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ที่บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง ตำบลลานดอกไม้ อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดกิจกรรม หนทางสู่การเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุข พร้อมขับเคลื่อนกำแพงเพชรสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ ในโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในวันนี้จัดขึ้นเป็นรุ่นที่ ห้า ผู้เข้าร่วมการอบรมเป็นผู้สูงอายุจากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกำแพงเพชร จำนวน สี่สิบห้า คน ต่อยอดโคกหนองนาโมเดล นำเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การเรียนรู้ศึกษาอบรม เศรษฐกิจพอเพียงตำบลมหาชัย สิบเอกดอกเตอร์ณรงค์อยู่ปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมด้วยคณะบุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยมีนางกัสสินีวรินนิชา วิทยากรจากสวนนวรินนิชา จังหวัดลพบุรี บรรยายเชิงปฏิบัติการ โครงการนี้จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไป เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งเพื่อให้สมาชิกเครือข่ายโคกหนองนาโมเดล ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และประยุกต์ใช้ เป็นแนวทางในการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสืบต่อไป โดยวันนี้จัดขึ้นเป็นรุ่นที่ เจ็ด กลุ่มเกษตรกรตำบลมหาชัย จำนวน สี่สิบ คน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นำเกษตรกรคลองแม่ลายเยี่ยมชมต้นแบบความสำเร็จ โคกหนองนาโมเดล หนุนพลังคนรุ่นใหม่ขยายความสุขสู่ชุมชน เมื่อวันที่ ห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นำโดยสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัด นำเกษตรกรตำบลคลองแม่ลาย เข้าเยี่ยมชม ต้นแบบความสำเร็จ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดลผู้ใหญ่ขวัญเรือน ณ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาตำบลคลองพิไกร อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ภายใต้โครงการ ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมจัดอบรมและศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนางขวัญเรือนใจไหม และคณะกรรมการให้การต้อนรับ ด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม และเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดอบรมและฝึกซ้อมแผนป้องกันเตรียมความพร้อมรับมือเหตุอัคคีภัยภายใต้โครงการอบรมและฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยคณะครูนักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดทำโครงการค่ายเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดการอบรมระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งการอบรมออกเป็น ห้า รุ่น ผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น หกร้อย คนโดยผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้จากวิทยากรโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรบรรยายให้ความรู้และมีการสาธิตการแบ่งกลุ่มปฏิบัติกิจกรรมค่ายเยาวชนและสิ่งแวดล้อม อาทิเช่น เยาวชนรักน้ำ เยาวชนรักดิน เยาวชนรักพลังงาน เยาวชนรู้ลดขยะลดคาร์บอน เยาวชนรู้กินรู้ใช้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งสรุปผลการอบรม และวิดีโอประมวลผลกิจกรรมประกอบเพลง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรสืบสานปณิธานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพันธุ์พืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ หก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรชั้นล่างนายสุนทรรัตนากรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนางสาวศรีสุรางจูทองรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยนางรัตนาเพชรทูลผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมมีผู้เข้าร่วมโครงการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกำแพงเพชรกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเปิดพื้นที่ตลาดนัดสมัชชาสวัสดิการชุมชนให้เกษตรกรแม่บ้านกลุ่มอาชีพมีพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ในครัวเรือนจัดกิจกรรมเวทีตลาดนัดสมัชชาสวัสดิการชุมชนสานพลังเชื่อมโยงเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือสร้างความเข้มแข็งของจังหวัดกำแพงเพชรภายใต้โครงการ ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพสวัสดิการชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น บริเวณลานอเนกประสงค์ ด้านหลังสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชน เพื่อบูรณาการความร่วมมืออย่างหลากหลาย ครอบคลุม ภาคีความร่วมมือ เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนสวัสดิการชุมชน ยกระดับการสร้างความรู้ ทำความเข้าใจในหลักของสวัสดิการชุมชน สร้างเครือข่ายกองทุนสวัสดิการชุมชน เพื่อความสามารถในการพัฒนาชุมชนอย่างมีส่วนร่วม และเป็นการเปิดให้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าของเครือข่ายสมัชชาสวัสดิการชุมชน โดยมีนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร และนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดงาน ด้านการเมืองและการบริหาร สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เปิดประชุมสมัยสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายอนันต์เดชศรีทำหน้าที่ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มีนายภารัตน์ตันนิติสุภวงศ์ทำหน้าที่เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรครบองค์ประชุม ยี่สิบสาม คน ฝ่ายบริหารนำโดยนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วย สิบเอกดอกเตอร์ณรงค์อยู่ปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายวิเศษอุดมศิลป์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ฝ่ายข้าราชการมีนายอำนวยตาวงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัด ข้าราชการเข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เปิดประชุมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นำทีมลงพื้นที่ประชาสุขสันต์ รับฟังปัญหาความต้องการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน สู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนในโครงการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรพบประชาชน ที่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาสอง กำแพงเพชร ตำบลประชาสุขสันต์ อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดการประชุมประจำเดือน คณะกรรมการวางแผนประเมินผลด้านสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร หรือกวส ครั้งที่ เจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมชากังราวชั้นหนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้ นายสุเทพนาคนามรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนายวิเศษอุดมศิลป์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายอาริยะบุญเกต ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และนางสาวทิพวรรณอยู่เกษม ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข เข้าร่วมประชุมชี้แจงนโยบาย การดำเนินงานด้านการสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ให้แก่ผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา ณ วมินทราชินี และผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต ทั้ง เจ็ดสิบสี่ แห่ง นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมดังกล่าว การร่วมงานรัฐพิธีต่างๆ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพระราชทานธงชาติไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร โดยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พร้อมใจยืนตรงเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงประจำชาติไทย ผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ที่มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ทางช่องทางต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ